สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Social Talks นะครับ รายการที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักความรู้ทางสังคมศาสตร์ไปสู่สังคมนะครับ โดยคณะสังคมศาสตร์มศวนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาสัมภาษณ์นะครับท่านอาจารย์นะครับและนักวิจัยผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสังคมศาสตร์และนำองค์ความรู้เนี่ยไปใช้ในการรับใช้สังคมของเรานะครับ วันแรกนะครับเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับท่านรองศาสตราจารย์ดรภูมิมูลศิลป์นะครับท่านเป็นคณบดีคณะสังคมศาสตร์และก็เป็นประธานหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับสวัสดีครับพี่ภูมิครับ
สวัสดีครับอาจารย์ออสครับ
ครับก็ขออนุญาตชวนพี่ภูมินะครับมานั่งคุยแบบว่าเออเราเนี่ยมีการทำงานทางด้านสังคมของเราเนี่ยนะครับเพื่อไปสู่สังคมของเราอย่างไรบ้างนะครับในโอกาสแรกเนี่ยขออนุญาตให้พี่ภูมิแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าเออพี่ภูมิเนี่ยมีความสนใจหรือว่ามีการสอนหนังสือเนี่ยในมิติไหนบ้างครับผม
ได้ครับอาจารย์ออสครับก็จริงๆแล้วเนี่ยรับผิดชอบในการสอนวิชากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งในตัวบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเองเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่สำคัญสำคัญเนี่ยนอกเหนือจากองค์กรที่ใช้อำนาจรัฐเองเนี่ยอีกมิติหนึ่งก็คือมีเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญในบริบทที่สังคมมีความสนใจในเรื่องประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยแบบการมีส่วนร่วมเนี่ยก็เลยทำให้งานวิจัยเนี่ยหลังๆจะออกไปในทิศทางการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิทธิชุมชนหรือว่าสิ่งที่อาจจะไปผูกโยงกับ คนบางกลุ่มเช่นจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มของเด็กและเยาวชนเป็นต้นครับ
ครับแล้วอย่างเงี้ยครับพี่ภูมิมีความสนใจในการทำงานวิจัยหรือว่างานวิจัยด้านไหนบ้างที่พี่ภูมิสามารถมาเล่าให้เราฟังว่างานวิจัยของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยตอบปัญหาหรือแก้ไขปัญหาทางสังคมของเราได้บ้างครับ
ครับผมประเด็นหนึ่งที่สังคมไทยวนเวียนอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องในความขัดแย้งทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยที่ตอนนี้ตื่นตัวทางด้านประชาธิปไตยเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการใช้อำนาจรัฐมากยิ่งขึ้นก็น่าจะเป็นมิติที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นการเรียกร้องในสิ่งที่ประชาชนต้องการหรือว่าการตรวจสอบอำนาจรัฐที่ประชาชนพึงจะมีส่วนเนี่ยก็คงจะทำให้ความขัดแย้งนั้นมันน่าจะเบาบางลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นในงานวิจัยส่วนใหญ่ที่ทำมานะครับเช่นการที่เราเปิดพื้นที่ให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าชื่อกันแล้วก็เสนอร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา
อืม
หรืออย่างงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิชุมชนเรื่องป่าชุมชนก็จะทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเขาสามารถที่จะ ดูว่าความต้องการของเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติหรือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเองหรือแม้กระทั่งการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างไรเพื่อสิ่งเหล่านี้จะได้ตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงครับ
ครับอ๋อก็น่าสนใจนะครับว่างานงานทางด้านกฎหมายตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราช่วยให้สังคมของเราเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นไปในในทางที่มันน่าจะดีขึ้นได้นะครับแล้ว
ครับ
แล้ว
แม้กระทั่งในเรื่องความขัดแย้งเองนะฮะเราก็เห็นกระแสในเรื่องการเรียกร้องการปรองดองหรือว่าความสมานฉันท์เองจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากมิติในทางสังคมในมิติอื่นๆเองเนี่ยกฎหมายมันก็ยังมีส่วนนะฮะอย่างเช่น ในเรื่องการที่จะอำนวยความยุติธรรมกับผู้ที่ชุมนุมทางการเมืองอย่างไรหรือแม้อย่างในปัจจุบันเองเนี่ยเริ่มมีกระแสเรียกร้องการนิรโทษกรรมเองเหล่านี้มันก็เป็นมิติในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสังคมทั้งสิ้นนะครับ
ครับน่าสนใจครับแล้วอย่างนี้เนี่ยในอนาคตเองเนี่ยพี่ภูมิสนใจอยากจะทำงานวิจัยในด้านไหนที่อาจจะไปช่วยตอบปัญหาสังคมบางอย่างได้เพิ่มเติมบ้างไหมครับ
จุดแข็งของคณะสังคมศาสตร์คือเรามีหลายภาควิชานะครับเพราะฉะนั้นการที่มาอยู่ที่สังคมศาสตร์มศวเองเนี่ยทำให้เราบูรณาการการวิจัยแล้วก็สร้าง
ครับ
ขยายขอบเขตของความสนใจได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างมิติหนึ่งก็คือในเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยเราก็มีอาจารย์ในภาควิชาภูมิศาสตร์เก่งๆหลายท่านนะครับหรือว่าจะเป็นมิติในเรื่องของกลุ่มผู้สูงอายุเองเราก็มีอาจารย์ในภาคสังคมวิทยาที่เข้ามาร่วมกันทำวิจัยก็เป็นบริบทที่เราขยายขอบเขตได้แล้วก็สามารถสร้างองค์ความรู้ให้กับสังคมได้นะครับรวมถึงถึงแม้ไม่ได้ทำเองก็ เชิญชวนอาจารย์ในคณะหลายๆท่านนะครับทำในมิติระหว่างประเทศบ้าง เช่นในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทำในมิติที่ตอนนี้คนทั่วโลกสนใจเช่น เอส ดี จี เช่นเรื่องตัว อี เอส จี หรือมิติด้านการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับทางหลักสูตรของครูสังคมเองครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของคณะสังคมศาสตร์ทำให้ขยายความสนใจแล้วก็มีผู้ร่วมวิจัยเก่งๆเข้ามามีส่วนร่วมเยอะฮะ
ครับน่าสนใจนะครับว่าใน field ทางด้านสังคมศาสตร์ของเราเองเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาสังคมของเราได้ในอนาคตเนี่ยในหลากหลายมิติเลยนะครับก็น่าจะเป็นความท้าทายหรือว่าเป็นความสนุกของพวกเรานะครับในคนที่ทำงานทางด้านสังคมศาสตร์ที่จะสามารถช่วยเหลือในการทำงานแก้ไขปัญหาสังคมของเราได้ในอนาคตเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับก็วันนี้นะครับเป็นการแนะนำนะครับให้รู้จักว่าสังคมศาสตร์เนี่ยสามารถทำงานเพื่อ ดูแลสังคมของเราได้อย่างไรนะครับได้ในหลายมิติทั้งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่ดูจะเป็นเรื่องที่ยากเนี่ยแต่เราก็สามารถทำให้มันเข้าใจง่ายและช่วยแก้ไขปัญหาสังคมได้เช่นกันนะครับในโอกาสต่อไปนะครับถ้าถ้ามีนะครับงานวิจัยในเรื่องอื่นๆในทางด้านสังคมศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมาถ่ายทอดให้รู้ว่าสังคมศาสตร์ทำงานเพื่อสังคมได้อย่างไรนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของคณะสังคมศาสตร์ของมศวของเรานะครับก็สามารถติดตามได้นะครับที่ Facebook นะครับ Instagram หรือว่าเว็บไซต์ของคณะสังคมศาสตร์มศวของเรานะครับในโอกาสถัดไปเราจะขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ นักวิจัยคณาจารย์ท่านอื่นๆในคณะสังคมศาสตร์ของมศวของเราต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ